สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงแชร์ประสบการณ์ชีวิตค่ะ วันนี้เอ็มก็รับหน้าที่ในการเป็นพิธีกรนะคะ พี่น้องตื่นเต้นมากๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องรับเชิญของเราวันนี้นะคะ ชีวิตของเธอนี่เต็มล้นด้วยพระคุณของพระเจ้ามากๆนะคะ เจอทั้งความทุกข์ยากลำบาก แล้วก็ในที่สุดก็ได้ถึงการช่วยกู้ของพระเจ้า พี่น้องอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าพี่น้องรับเชิญของเราเป็นใครนะคะ วันนี้นะคะ ขอพี่น้องกดหัวใจรัวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่แอมของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญารัตนศรีนะคะ หรือแม่แอมค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือแม่แอมของเรานะคะ หรือว่าพี่แอมเนาะจริงๆจะชอบเรียกว่าแม่นะคะ จะชอบเรียกว่าแม่เนื่องจากว่ามีลูกชายน่ารักน่ารักหนึ่งคนนะคะ หรือหลายคนอาจจะรู้จักในชื่อของแม่ของน้องเป่าเปานั่นเองนะคะ เอ็มก็อยากจะถามแม่แอมว่าแม่แอมเชื่อพระเจ้าได้ยังไงนะคะ ได้มีโอกาสหรือว่าใครพาแม่แอมมาได้รู้จักกับพระเจ้าค่ะ
อ่าตอนแรกเลยที่ที่รู้จักกับพระเจ้าก็คือพี่เมย์อ่าโชคชัยศรี
ค่ะ
อ่าชวนมาโบสถ์ค่ะ ก็เลยเริ่มเริ่มรู้จักกับพระเจ้า แต่ว่ายังไม่ได้รับเชื่อค่ะ
ตอนนั้นก็คือว่าเหมือนไปทำงานบริษัทของพี่เมย์นะคะ พี่เมย์โชคชัยศรีของเรานะ คุณกมลรัตน์นั่นเองนะคะ ก็ได้ชวนตอนนั้นตอนชวนแล้วเราเชื่อพระเจ้าเลยไหมหรือยังไงคะ
อ่า ตอนนั้นยังไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ ก็แต่ก็มามาโบสถ์แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่มาอีกเลย
อ่ารู้สึกยังไงบ้างตอนที่แบบว่าตัวเองมาโบสถ์แรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึก แปลกๆเหมือนแบบอืม
<laughs>
ไม่ไม่เหมือนที่แบบเราเราเคยไปอะไรเงี้ยก็ก็ยังก็ยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ค่ะ อ่าตอนนั้นก็คือมาครั้งสองครั้งก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเชื่อพระเจ้าแล้ว
ค่ะ
อะไรทำให้ตัดสินใจเชื่อพระเจ้าค่ะ
จน จนมาวันหนึ่งแบบเจอมรสุมชีวิตก็คือ ตอนนั้นท้องได้สี่เดือนแล้วทีนี้แฟนต้องกลับไปอยู่ที่ ที่ต่างประเทศที่เมืองจีน
ค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ก็เราก็หาที่พึ่งคือเราก็ไม่กล้าบอกใครว่าเราท้องแล้วทีนี้ก็ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ได้คำหนุนใจจากพี่เมย์บอกว่า เธอลองอธิษฐานดูสิอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่า อ่าถ้าถ้าเขาเป็นเป็นเนื้อคู่เราหรือว่าเขาต้องมารับผิดชอบในในส่วนที่ที่ที่เขาต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยก็ให้ให้พระเจ้าอ่านำเขากลับคืนมาแต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้พระเจ้านำเขาออกไป
อืม
ซึ่งซึ่งในการเชื่อพระเจ้าครั้งนี้คือ อ่า อธิษฐานอยู่ประมาณสองสองปี
ค่ะก็คือเริ่มต้นก็คือตอนแรกก็คือโอเคเราประสบปัญหาเรามีปัญหาและเราต้องการที่พึ่งแล้วก็เลยเป็นเหตุให้เรามา มามาเชื่อพระเจ้าเนาะก็เลยเป็นเหตุให้แม่แอมนะคะได้มารู้จักกับพระเจ้าเราๆแล้วประมาณกี่ปีคะคุณแม่
ใช่ค่ะ อ่าตอนนี้ตั้งแต่รับเชื่อพระเจ้ามาประมาณสี่ปีได้ค่ะ
อ๋อ ประมาณสี่ปีนะคะที่ได้เชื่อพระเจ้านั่นก็เป็นเหตุผลที่ได้ตัดสินใจแต่พอที่เราตัดสินใจรับใช้พระเจ้าเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะเราตัดสินใจเชื่อในพระเจ้าเนาะแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นในสถานการณ์มันเป็นอะไรยังไงเห็นว่าแบบมันมีช่วงที่แบบดาวของชีวิตหรือว่าความทุกข์ของของชีวิตอะค่ะแม่อยากให้แม่ได้เล่าให้ถูก
อ่าความทุกข์ของชีวิตก็คือตอนตอนที่เขา เขากลับไปอยู่ต่างประเทศซึ่งซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาเขาจะกลับมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยหรือหรือเขาจะกลับมามาหาเรากับลูกไหม
คือมีการติดต่อไหมในช่วงนั้นตอนนั้นที่ที่สามีเราย้ายไปอยู่ต่างประเทศ
อันนั้นติดต่อก็เหมือนแบบเหมือนเขาจะจะไม่กลับมาอะไรเงี้ยเราก็
อืม
เราก็ได้แต่หวังแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ว่าเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงแต่เราก็อธิษฐานว่า
อืม
ถ้าพระเจ้าก็มีก็มีแบบท้าทายพระเจ้าด้วยว่าถ้าพระเจ้ามีจริงขอขอให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานอะไรเงี้ยแต่ก็จนมาวันหนึ่งพระเจ้าก็ไม่ตอบคำอธิษฐานเราก็เลยบอกพระเจ้าว่า
ค่ะ อืม ก็คือว่ามันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่โอเคแม่ก็คือรับเชื่อไปแล้วแต่ว่าความเชื่อก็ยังไม่ได้เติบโตแต่ก็ยังพึ่งพาพระเจ้าด้วยด้วยด้วยการอธิษฐานด้วยด้วยพูดง่ายๆคือขอพระเจ้าในเรื่องนี้ก็คือว่าโอเคพระเจ้าช่วย
ค่ะ ค่ะ
confirm ความมีจริงของพระองค์ด้วยการที่อา say yes ให้สามีของเรากลับมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงนะอธิษฐานกี่ปีนะคะตอนนั้น
ประมาณเกือบสองปีได้ค่ะ
ไม่มีวี่แววเลยหรือ
ไม่มีวี่แววจนวันหนึ่งว่าพระเจ้าหนูไม่เอาแล้ว ก็คือ
<laughs> ค่ะ
ก็คือไม่ใช่หนูหนูหนูไม่เอาแล้วหนูหนูอยู่คนเดียวหนูเลี้ยงลูกหนูอยู่คนเดียวได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จนวันหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่งพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานแล้วเขาก็โทรมาบอกว่า เขาจะกลับมาเมืองไทยแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม ก็คือระยะเวลาก็คือสองปีตอนที่เขาไปนั้นคุณคุณคุณแม่ท้องได้กี่เดือนคะ
ประมาณสี่เดือนค่ะ
สี่เดือนงั้นแสดงว่าตลอดระยะสองปีคือเรา เลี้ยงลูกของเราเองถือว่าเป็นคุณแม่
ค่ะ
เลี้ยงเดี่ยวรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นก็มันก็ ถามว่าท้อแท้ไหมมันก็ท้อแท้แต่ว่า เราตอนนั้นเราก็เริ่มพึ่งพาพระเจ้ายิ่งขึ้นเราก็แบบขอความ ขอกำลังจากพระเจ้าขอความเข้มแข็งเราก็พยายามคิดบอกว่า
อืม
อ่าเราต้องเลี้ยงลูกเราให้ดีแล้วก็เราต้องต้องรอเขาอะแต่เราก็ยังมีความหวังว่าเขาจะกลับมาค่ะ
อืม อืม ก็ยังมีความหวังอยู่เสมอเนาะก็ยังหวังว่าในระยะเวลาสองปีที่อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ไม่ตอบในที่สุดเราก็อ่ะแต่ลึกๆเราก็ยังมีความหวังว่าโอเควันหนึ่งเขาต้องกลับมายังไงเราต้องมีครอบครัวที่ที่สมบูรณ์แบบนั่นคือความหวังที่ลึกๆจนในที่สุดผ่านไป
ค่ะ ค่ะ ผ่านไป
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนหลังจากที่บอกเอ่อกับพระเจ้าว่าไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยจนพระเจ้าตอบอธิษฐานก็คือเขาได้กลับมาแล้วก็
ค่ะ
เราก็ กลับมาก็คือมามาอยู่ด้วยกันจนทุกวันนี้ก็คือแบบมีครอบครัวที่สมบูรณ์จนจากคำที่คนดูถูกเราว่าเออเป็นท้องไม่มีพ่อนะอะไรเงี้ยจนแบบเรามีแบบครอบครัวที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม <laughs> เอเมนนะคะแม่แม่เป็นคนบอกว่าพูดไม่ได้ร้องไห้ไปด้วยเนาะนี่ประสบการณ์ตรงเลยนะคะเพราะคือว่าหลังจากที่เผชิญกับในช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นความทุกข์ยากลำบากเนาะตลอดเวลาสองปีนะคะที่ต้องเลี้ยงอุ้มท้องโดยการที่อาพูดง่ายๆเหมือนอุ้มท้องไม่มีคุณพ่อเนาะแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยในที่สุดพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานและหลังจากที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานนั้นพระเจ้าพลิกฟื้นอะไรบ้างในชีวิตของคุณแม่ค่ะ
หลังหลังจากที่เขากลับมาแล้วก็ อ่า ก็คือพระเจ้าก็ช่วยกู้ในในเรื่องของหน้าที่การงาน ซึ่งตอนนั้นช่วงโควิดมาครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
ก็ทางบริษัทก็คือทางบริษัทพี่เมย์ค่ะ ตอนนั้นก็คือทำงานกับพี่เมย์โควิดมา ซึ่งบริษัทก็จะเยียวยาแค่ให้เรา แต่ว่าไม่ได้ให้ให้เต็มที่อะไรเงี้ยเราก็มองว่าค่าใช้จ่ายเราก็เยอะ
อืม
ซึ่งเราทำตรงนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแฟนก็เลยปรึกษากันว่าลองออกมาทำเองดูไหมว่าจะไปไปได้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ก็คือเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นเลยเป็นจุดพลิกก็มาจากสถานการณ์ของโควิดเนาะก็คงเจอผลกระทบในหลายๆบริษัทนะคะมีการปรับลดเงินเดือนเพื่อจะให้ธุรกิจไปต่อได้เนาะแม่แอมเองก็เจอผลกระทบด้วยก็เลยปรึกษากับสามีนะคะที่จะอะไรนะที่จะอ่ะเราลองไปทำของเราดูแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอธิษฐานอะไรยังไงกับพระเจ้า
ค่ะ อ่าตอนที่ออกมาทำครั้งแรกคือคืออธิษฐานพระเจ้าว่าถ้าไม่ใช่อ่ะพระเจ้าให้ให้ให้เจ๊งไปเลยนะคือจะไม่ไม่ทำต่อแล้ว
<laughs> ก็คือไม่รู้เนาะเราไม่รู้อนาคตแต่เอาวางไว้กับพระเจ้าอืมค่ะก็อธิษฐานเนี่ยแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราอธิษฐาน
ใช่ก็จะก็จะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ อ่าพอพออธิษฐานทีนี้พระเจ้าก็ก็เหมือนมีลู่ทางคือหลังจากที่ที่เราเริ่มต้นคือเราเราไม่มีเงินทุนสักบาท
อืม
ค่ะแล้วก็เราก็ไปไปขอยืมจากเพื่อนที่ฝั่งเมืองจีนก็คือสั่งของเข้ามาขายก่อนแล้ว
อืม ตอนแรกคือเปิดมาหนึ่งปีแต่ว่าพอเปิดมาหนึ่งปีนั้นก็คือบริษัทขาดทุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแม่ก็เริ่มอธิษฐานต่อแล้วพระเจ้า say yes หรือ say no จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ใช่ไหมแล้วก็พระเจ้าก็แล้วก็ต่อค่ะได้เลยค่ะ
อ่าแล้วก็ก็อธิษฐานพระเจ้าว่าถ้าถ้าจะไปต่อก็ต้องเอ่อขอลูกขอสติปัญญาแล้วขอลู่ทางเพื่อที่ให้ธุรกิจไปต่อได้ไหมอะไรเงี้ยก็ก็อธิษฐานอ่าพระเจ้าก็ยังไม่ตอบจนมาวันหนึ่งอ่าแอมก็เริ่มเริ่มไปขายไปโพสต์ขายของใน
อืม ค่ะ
Facebook อะไรเงี้ยก็เริ่ม
ค่ะ
พระเจ้าก็เลยตอบค่ะอธิษฐานก็คือมีลูกค้าเจ้าหนึ่งมาซึ่งเรารับพิมพ์งานรับพิมพ์ผ้ารอบนั้นประมาณ สามถึงสี่ วันซึ่งเราไปส่งงานแล้วได้ได้ได้ตังมาก็เกือบแสนอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่า
อืม
เออตรงเนี้ยคือลู่ทางที่เราจะทำทำธุรกิจแล้วก็ทำมาหากินที่แบบจะมีรายได้เข้ามาค่ะ
คือตอนนั้นก็เหมือนเราอธิษฐานขอพระเจ้านำเนาะพระเจ้าให้ไปต่อหรือจะให้เราหยุดและในที่สุดพระเจ้าก็ตอบผ่านการที่มีออเดอร์เข้ามามีลูกค้าติดต่อมาเนาะแล้วก็เป็นช่องทางที่ทำให้เรารู้ว่าเออพระเจ้าเฮ้ยพระเจ้าอวยพรและพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราพระเจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
confirm อุ้ยยอดเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วไงต่อคะคุณแม่หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะจากจากที่ยอดยอดเราอ่ายอดยอดขายออเดอร์ค่ะจากเดือนหนึ่งประมาณห้าหมื่นถึงหกหมื่นได้อ่าจนถึงณปัจจุบันนี้อ่าแตะเป็นอ่าห้าแสนถึงเกือบหลักล้านค่ะ
โอ้ เอเมนนะคะขอบคุณพระเจ้ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับชีวิตของคุณแม่แอมเนาะในเรื่องของหน้าที่การงานอาทีนี้พระพรในเรื่องของครอบครัวบ้างเมื่อกี้เป็นหน้าที่การงานที่แบบพระเจ้าอวยพระพรแล้วในเรื่องของครอบครัวเห็นว่าก่อนหน้านี้เองสามีก็ ต่อต้านไม่เบาเลยค่ะ อยากให้แม่แอมได้แชร์ให้พี่น้องได้รับฟังค่ะ
ค่ะคือแต่ก่อนถ้าแบบว่าพอแอมจะมาโบสถ์ใช่ไหมคะพอแม่แอมจะมาโบสถ์ว่าเออเดี๋ยววันอาทิตย์จะไปโบสถ์นะอะไรเงี้ยหรือว่าแอมเปิดเพลงนมัสการอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกนี่ฟังอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็จะไปโบสถ์ทำไมอะไรเงี้ยพระเจ้าหาตังค์ให้เธอหรออะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
พอหลังจากที่เราเจอวิกฤตช่วงที่มาทำธุรกิจ แอมก็ได้อธิษฐานแล้วก็บอกว่า ป้าพระเจ้าไม่ทิ้งเรานะต่อให้เราไม่มีหนทางแต่วันหนึ่งพระเจ้าก็จะ ประทานสติปัญญาให้เราเราก็จะมีลู่ทางที่จะเราทำมาหากินต่อคือปลอบใจเขาเนี้ยแล้วเขาก็พยักหน้าก็เหมือนแบบเออเขาเขาคงยอมรับในในในสิ่งที่ที่เราเชื่อ
อืม ค่ะ ที่เราเชื่อค่ะ
ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นมาพอเราเปิดเพลงนมัสการหรือว่าเราเราร่วมนมัสการทางออนไลน์เนี่ยเขาก็ไม่เคยต่อต้านเขาก็จะนั่งฟังด้วยแล้วแบบบางครั้งเขาจะแบบเอเมนเอเมนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาเมนค่ะก็แล้วพระเจ้าก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนในใจของเขาเนาะ
ค่ะเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
ค่ะแล้ว เอ่อ เปลี่ยนอะไรบ้างที่ที่คุณแม่รู้สึกว่าเอออยากจะแชร์ให้พี่น้องฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าที่เปลี่ยนไปเยอะคือเขายอมรับในในในคือแต่ก่อนเขาจะต่อต้านพระเจ้าแต่ตอนนี้คือเขาเริ่มยอมรับแล้วแต่สักวันหนึ่งแม่ก็จะพาเขามารับเชื่อที่นี่ให้ได้ค่ะ
อืม อาเมนนะคะอาเมนเนาะก็ให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อคุณแม่แอมด้วยนะคะหวังว่าวันหนึ่งสามีจะได้รู้จักกับพระเจ้าเนาะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ครอบครัวก็ ครบบริบูรณ์เลยใช่ไหมคะ
ครบบริบูรณ์ค่ะแล้วก็ก็ได้อธิษฐานพระเจ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วก็พระเจ้าก็สร้างความอัศจรรย์คืออ่า สามีอยากมีน้องอีกคนนึงนะ
<laughs> อยากมีแบบนี้แล้วค่ะ
<laughs> อยากมีแบบนี้เพิ่มอีกคนนึงนะทีเนี้ยก็ก็ปล่อยแล้วทีเนี้ยมาน้องไม่มาแต่ทีนี้ก็เลยอธิษฐานพระเจ้าแล้วก็ เคยไลน์หาครูเอมแล้วก็พี่เจียบอกว่าช่วยอธิษฐานเผื่อหน่อยอยากมีน้องอีกคนนึงก็เลยก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ตอนตอนเนี้ย ขอพระเจ้าว่าขอเป็นบุตรสาวที่น่ารักให้พระเจ้าส่งมาให้หน่อยแต่ตอนนี้น้องก็มาแล้วค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะพระเจ้าเนี่ยไม่เพียงอวยพรในเรื่องของหน้าที่การงานพระเจ้ายังอวยพรครอบครัวของคุณแม่แล้วก็ยังประทานลูกน้อยอีกหนึ่งคนนะคะให้กับคุณแม่แอมถือว่าเป็นพระพรที่แบบยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะแล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะก็อยากให้แม่แอมได้มีโอกาสหนุนใจพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านค่ะ
ค่ะก็ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะคือ ชีวิตในแอมก็ผ่านมายากลำบากก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่ประสบปัญหาชีวิตที่ยากลำบากเหมือนแม่แอมนะคะก็อยากให้อธิษฐานแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็ความอดทนของเราอะค่ะ วันเวลาของพระเจ้ามีให้เราเสมอค่ะ
เอเมนนะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับคำพยานของแม่แอมก็คือว่าให้เราอดทนเนาะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้ามีเวลาของพระองค์สำหรับชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะคะใครที่กำลังรับชมวิดีโอนี้แล้วก็อยากจะมีประสบการณ์ได้รับพระพรแบบแม่แอมก็มารู้จักกับพระเจ้าเยอะๆนะคะวันนี้เวลาของเราก็น้อยเหลือเกินนะช่วงเวลาต่อไปนะคะเราก็จะมีโอกาสที่จะรับฟังถ้อยคำของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้นะคะวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ